ครับ ปั๊มเขียวนะครับ ปั๊มเขียวในบ่อดินนะครับปั๊มเขียวในบ่อดินแล้วก็ส่งท่อ2นิ้วมาครับ2นิ้วนะครับแล้วก็ใส่ท่อเฟล็กนะครับท่อเฟล็กเพื่อที่จะขึ้น2นิ้วนะครับ ขึ้น2นิ้วหลังจากนั้นก็ไปเจอ3ทาง4 5 3 4 5นะครับ เจอ3 4 5ครับแล้วก็เจอท่อขยายนะครับขยายเป็น3นิ้วนะครับยาวสุดท่อเลยครับ ยาวสุดท่อตามสไตล์อาจารย์บรรจงขยันจิตนะครับ ต้องยกเครดิตให้ท่านเลยนะครับอันนี้คือ เราก็ยอมรับว่าเราเรียนแบบท่านอาจารย์บรรจงขยันจิตนะครับอันนี้เขาเรียกว่าระบบเพิ่มแรงดันให้น้ำนะครับหลังจากนั้นนะครับ น้ำจะไม่สามารถขึ้นไปสู่ข้างบนได้ขณะเดียวกันความกดอากาศก็จะสะสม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 ลงมาเรื่อยๆนะครับและก็ดันนะครับดันน้ำที่ขึ้นมาจากปั๊มนะครับเห็นไหม ขึ้นมาจากปั๊มปุ๊บดันน้ำนะครับ เพื่อที่จะไปจ่ายให้กับท่อออกนะครับเพื่อที่จะไปจ่ายให้กับท่อออกนะครับสำหรับตรงนี้ก็คือ ท่อ2นิ้วนะครับแล้วลดเหลือ1นิ้วนะครับ ท่อ2นิ้ว ลดเหลือ1นิ้วเพื่อที่จะ ให้ แรงดันน้ำมันเพิ่มตรงนั้นนะครับแค่นั้นเองนะครับ ท่อ2นิ้วแยกซ้าย1นิ้วเห็นไหม ซ้าย1นิ้วขวา1นิ้วนะครับดังนั้น แรงดันก็ควรจะเฉลี่ยกันไปนะครับแรงดันในท่อนะครับตอนนี้แดดประมาณ 10 โมงกว่านะครับ 10 โมงกว่าเดี๋ยวดูแดดนะครับ โอ้เที่ยงแล้วมั้ง 10 โมงกว่าอ่ะ ครับดูแดดนะครับ นะครับ ก็ทำให้แรงดันน้ำพุ่งกลับเข้าไปนะครับพุ่งกลับเข้าไปภาระของปั๊มนะครับภาระปั๊มเนาะอาจารย์บรรจง ท่านย้ำเลยว่าภาระปั๊มคือสูบน้ำ ขึ้นมาแล้วส่งต่อนะครับมันไม่ได้วิ่งขึ้นไปบนนี้นะครับเห็นไหม ไม่ได้วิ่งขึ้นไปบนนี้นะครับภาระปั๊มคือสูบน้ำขึ้นมาแล้วส่งต่อนะครับส่งต่อก็คือใช้อากาศจากท่อ3นิ้วตัวนี้นะครับส่งไปนะครับ อาจารย์บอกว่ายาวเท่าที่มึงจะซื้อ <laughs> ยาวที่มึงจะยาวได้นะครับโอเคครับผม อันนี้คือระบบของอาจารย์บรรจงนะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์1แผงนะครับพุ่งได้ขนาดนี้นะครับ ครับ